มาส่วนผสมเจ้าเหยี่ยวไปเลยเพื่อนปลาหมึกไปเลยจ้าไดโนเสาร์รวมพลังสามสัตว์ตัวนี้ออกมาเป็นปรืดว้าวหูยปลาหมึกไดโนเสาร์นกเหยี่ยว มาจัดพลังไปเลยเพื่อนมาเอาคบเพลิงไปตบมันเนี่ยผมอุ้ยตายไปหนึ่งเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Merge Anything ผสานเหล่าสัตว์กับสิ่งของนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ใช้พวกสิงสาราสัตว์มาผสมเข้ากับวัตถุดิบต่างๆนะครับและรู้สึกว่าจะไม่ได้ผสมแค่สองอย่างนะเป็นการผสมสามอย่างกันเลยทีเดียวแม่เกมปกติจะมีประมาณสองอย่างเกมนี้ค่อนข้างน่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการผสานสิ่งมีชีวิตกับสิ่งของในวันนี้จะน่าตื่นเต้นขนาดไหนกันแล้วก็สามารถนำไปใช้ต่อสู้กันได้ด้วยนะพร้อมที่จะเริ่มเล่นหรือยังเอ่ยป่ะเริ่มเล่นกันเลยเถอะเริ่มมานะครับผสมเจ้านี่ม้าลายไปก่อนหูยโยนลงน้ำต่อไปก็เป็นโคล่าครับผมนี่ผสมกับเครื่องดื่มลงไปเฮ้ยแล้วก็อันนี้เอ้ยเครื่องปิ้งขนมปังผสานพลังสามอย่างเฮ้ยจะออกมาเป็นโอ้โหมีค่าพลังด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโค้กเครื่องปิ้งขนมปังลายม้าลายนะครับผมต่อสู้ นี่เราก็เลือกไปเลยสู้กับเจ้ากันไกรอะไรก็ไม่รู้มานะจ้า เจ้าโค้กม้าลายต่อสู้กับเจ้ากันไกรยิงเข้าไป โอ้โหชงเชงโอ้ยโดนสองแล้วก็ skill บุ้งโอ้โห ตายครับผมแมตช์ที่หนึ่งเราเป็นฝ่ายชนะโอ้โหมีการเลื่อนอันดับด้วยเหรอนี่ปลดล็อกโอ้โหวัตถุดิบใหม่หัวดับเพลิงแล้วก็ได้เครื่องปิ้งขนมปังมาหนึ่งอันนี่อันนี้สองอันแสดงว่ามีการใช้แล้วก็หมดไปด้วยนะม้าลายของเราหมดไปแล้วอืมไหนดูซิมีรองเท้ามีเลื่อยเฮ้ยมีนกอินทรีมีปลาฉลามแม่ปลาหมึกมีเจ้าวัวมีเจ้าขี้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะเนี่ยผสานพลังนี่หัวดับเพลิงโอ้โหสองอันได้ไหมเอ่ยเฮ้ยสองอันได้ด้วยต่อไปก็เจ้าม้าลายหน่อยสิไปเลยเพื่อนโอ้โห ม้าลายพลังหัวดับเพลิงมาผสานพลังอุ้ย power หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโอ้ยหัวดับเพลิงลายนี้อืมพลังการต่อสู้ไม่ธรรมดาโอ้โหเจอกับเจ้าหัวดับเพลิงสีส้มกับเครื่องปิ้งขนมปังมือฉลามมาเลือกคู่ต่อสู้ เอาละตอนนี้พลังม้าลายทั้งคู่โอ้โหด้านบนนี่วิ่งไวนี่มือเป็นแบบว่าสายดับเพลิงหืมแล้วก็มีสายแบบว่าโจมตีระยะไกลนี่พลังสายฟ้าช็อตอู้ต่อสู้อย่างมันเย่ปลดล็อกกรรไกรครับผมนี่ได้เจ้าม้าลายมาอีกคราวนี้เราจะประสานนี่ใส่กรรไกรเป็นส่วนผสมไปก่อนจากนั้นก็เจ้าฉลามละกันใส่ฉลามเข้าไป อืมสักสองตัวน่าจะมีพลังที่เหลือเฟือโยนเข้าไปฉลามสองตัวประสานพลังฉลามพลังกรรไกรดูสิเฮ้ยโอ้ยฉลามแบบนี้ <laughs> นี่ฉลามกรรไกรอย่างนั้นเหรอหน้าตาก็โอ้โหเหมือนปลานีโม่แต่ว่าแขนนี่เป็นฉลามพลังการต่อสู้ก็เอาเรื่องโอ้โหมีถึงสามตัวนี่เราก็อืมจัดทีมไป มาแล้วจ้าขอดูพลังของเจ้าฉลามหน่อยสิเออเนี่ยผมโอ้โหมันมีพลังยิงขี้เอ้ยยิงขี้ใส่ฉลามใจเย็นพลังฉลามเฮ้ยกระโดดตบแล้วก็ยิงกระสุนอุ้ยตายครับผมแม่พลังทีมเรามันดุได้รับฮอทดอกโอ้โหแล้วก็เครื่องปิ้งขนมปังมาอีกแล้วนี่ได้โค้กเพิ่มฮอทดอกก็มาสำหรับในคราวนี้เดี๋ยวเราก็นี่ใช้พลังของฮอทดอกอืมจากนั้นก็พลังโค้กแม่เป็นของที่กินคู่กันได้อย่างยอดเยี่ยมเครื่องปิ้งขนมปังเนี่ยผมประสานพลังสามอย่างเฮ้ยหูย power uncommon อู้ออกมาเป็นพลังโค้กที่ประสานพลังฮอทดอกกับเครื่องปิ้งนี่ตัวพลังโหดมาแล้วจ้า ไปเลยเพื่อนไหนดูสิโอ้โหเจ้าพวกด้านหน้านี่ก็ไม่ธรรมดาอุ้ยดูสิมันยิงพลังกลมๆหยาบอืมซุปเปอร์ลำแสงทีเดียวตายตัวนี้ uncommon โคตรโหดมาผสานพลังของเจ้าไดโนเสาร์กันเถอะนี่ไดโนเสาร์ส่วนผสมที่หนึ่งขี้นี่ส่วนผสมที่สองแม่ไดโนเสาร์กระโดดหนีเลยเมื่อกี้ <laughs> ต่อไปก็เลื่อยส่วนผสมที่สามผสานสามพลังไดโนเสาร์ขี้กับเลื่อยไฟฟ้าออกมาเป็นโอ้โหยพลังขี้กรงเล็บไดโนเสาร์อืมมีตัวเทพๆโผล่มาอีกแล้วนะว้าวพลังฮอทดอกพลังของเราจะเป็นยังไง เนี่ยผมยิงกระสุนโคล่าไปก่อนโอ้ยเฮ้ยทีเดียวดับอะไรวะเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยอุ้ยปลดล็อกพลังการ์ดจอ จี พี ยู นี่การ์ดจอมาแล้วเพื่อนคราวนี้เราจะลองผสมอ่าเจ้าวัวไปก่อนแล้วก็พลังการ์ดจอนี่พลังมะเขือม่วงอยากออกมาเป็นระดับ common โอ้โห วัวมะเขือม่วงพลังการ์ดจอแม่ดูไม่ค่อยจะเก่งเลยนะแต่ก็ลองเอาไปสู้ดูก่อนโอ้ยศัตรูนี่รูปร่างเท่ๆทั้งนั้นเลยมาดูสิเราจะต้องลองใช้พลังใหม่ของเจ้าอุนจิมาแล้วจ้าพลังขี้โอ้โหสะบัดใส่หน้าใช้ได้ใช้ได้อันดับก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะได้รับการ์ดจอมาอีกรอบหนึ่งสำหรับในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะใช้พลังของเจ้าเหยี่ยวมาส่วนผสมเจ้าเหยี่ยวผสมกับเจ้าปลาหมึกยักษ์ไปเลยเพื่อนปลาหมึกผสานพลังของไดโนเสาร์กันด้วยไปเลยจ้า ไดโนเสาร์รวมพลังสามสัตว์ตัวนี้ออกมาเป็นปรืดเฮ้ยพลัง uncommon ว้าวหุยปลาหมึกไดโนเสาร์นกเหยี่ยว เฮ้ยเท่อยู่นะสีสันก็สุดยอดนี่ได้ผู้นำทัพตัวใหม่ละเพื่อนโอ้โห จัดไปสามพลัง uncommon ตัวสุดเท่ของเรามาแล้วจ้า วิ่งเข้าไปลุย นี่พลังปีกสะบัดครับผม เอาละตอนนี้ พลังปลาหมึกโอ้ยปั๊มเข้าไปเฮ้ยอุนจินี่ล่วง พลังของศัตรูก็เริ่มจะไม่ธรรมดานะ คราวนี้เราจะผสมพลังของเจ้าม้าลายไปก่อน พร้อมกับพลังการ์ดจออ่าจากนั้นก็เพิ่มความแรงให้เจ้าม้าลายด้วยการผสมเลื่อย เจ้าม้าลายพลังการ์ดจอกับใบเลื่อยผสานพลังหยาบ uncommon เฮ้ยม้าลายหัวใบเลื่อย ตัวโหดมาอีกแล้วจ้า อืมพลังนี่ไม่แพ้กับเจ้าปลาหมึกพันนกเหยี่ยวเลยนะมาผสานพลังสามตัวไหนดูสิพลังการต่อสู้ใช้ skill ของเจ้าใบเลื่อยหน่อยสินี่เป็นการยิงอะไรเอ่ยโอ้โหยิงเหรียญนะผมมาตอนนี้หยาบอืมลำแสงมาลายกำลังจะปลดล็อกรองเท้าเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองใช้พลังใหม่ๆกันบ้างสิใส่รองเท้าไปก่อนส่วนผสมที่หนึ่งส่วนผสมที่สองเทพีเสรีภาพส่วนผสมที่สามเป็นเจ้านกอินทรีมาออกมาได้เป็นอุ้ยพลัง uncommon โอ้โหรองเท้าเทพีเสรีภาพได้ตัวที่พลังโหดมาอีกแล้วนะพอจะสู้ได้หรือเปล่าเอออุ้ยรองเท้าวิ่งไวแม่สมกับเป็นรองเท้าแล้วก็มาเอาคบเพลิงไปตบมันเดี๋ยวผมอุ้ยตายไปหนึ่งหยาบ skill โอ้โหโจมตีเป็นเส้นตรงอู้รุนแรงเอาเรื่องไหนดูสิโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราสามารถนำพวกสิ่งมีชีวิตของเรานี่ผสมเข้าไปต่อได้อีกเจ้าปลาหมึกพันธุ์พิเศษผสมกับเจ้าพลังอุนจิ แล้วก็รองเท้าครับผมสิ่งมีชีวิตสุดแปลกผสมร่างออกมาเป็น เอ้ยยังเป็น uncommon โอ้โหเฮ้ยนกอินทรีอะไรวะเนี่ย <laughs> สิ่งมีชีวิตสุดแปลกได้ปรากฏขึ้นกันอีกแล้วมานำทัพไปเลยโอ้ยมือโถส้วมแม่นึกว่าจะได้เป็นตัวเทพ มีพลังการยิงขี้เพราะว่าเป็นมือโถส้วมครับผมมาพลัง อย่าพ่นลำแสงรู้สึกว่าเมื่อกี้นี้จะมีการเลื่อนขั้นเป็นระดับหายากมากกว่าเดิมด้วยนะพลังสามสิ่งมีชีวิตหายากคราวนี้เพิ่มโอกาสอืมการผสมเป็นระดับที่หายากมากขึ้นหยาบออกมาได้เป็นโอ้โหยังเป็น uncommon เฮ้ยพลังขี้ม่วงโอ้โหรู้สึกว่าตัวธรรมดาพวกนี้อยากจะให้เราผสมดูอย่างนั้นเหรอจัดไปตัวที่เราไม่ใช้ก็ผสมเพิ่มเติมอู้พลังโคตรโหดเฮ้ยม้าลายเฮ้ยพันโจ๊กเกอร์คราวนี้ ส่วนผสมค่อนข้างจะมากมายนี่หัวฉีดดับเพลิงการ์ดจอครับผมผสมพลังของเจ้าโคกอ่าจัดไปสิรวมร่างกันออกมาเป็น uncommon เฮ้ยโอ้โหโคกแบบพลังไซเบอร์ได้เวลาผสานพลัง นี่สามอย่างนี้ครับผมอือหือรวมร่างกันเป็นอะไรเอ่ยเฮ้ยระดับแล โอ้โห โคการ์ดจอสีสันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่พลังเต็มเปี่ยมลองดูซินี่สองตัวนี้เอาละ ม้าลายพันโจ๊กเกอร์ยิงกระสุนแล้วก็โอ้โหโคกนี้มีพลังพิเศษสายฟ้ากระจายเป็นกลุ่มแม่ผสมร่างได้โคตรมันเลยนะเกมนี้ <laughs> ไม่เคยผสมร่างอะไรที่หลากหลายขนาดนี้มาก่อนโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยรับรองเลยว่าเป็นอะไรที่แม่สนุกสนานกันอย่างแน่นอนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมหรือถ้าอยากจะดูตอนหน้าก็สามารถบอกกันได้เลยนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ